นิทานเรื่องคาร์นิวัลสายรุ้งแห่งเอเวอร์จอย บทที่ 1 คาร์นิวัลที่มาจากฟากฟ้า เหนือเมฆฟูๆที่ดาวเคราะห์นอนเล่นในเปลลอยน้ำ และดวงจันทร์อ่านนิทานให้กาแล็กซี่ฟัง มีดินแดนลับชื่อว่าเอเวอร์จอย ทุกปีในวันเด็กนานาชาติ ชาวเอเวอร์จอยจะส่งคาร์นิวัลมหัศจรรย์ลงมายังโลก เพื่อปรากฏในประเทศที่เสียงหัวเราะเด็กดังก้อง ปีนี้คาร์นิวัลสายรุ้งเลือกลงที่เมืองเล็กชื่อเนเปิลเวิลด์เมืองหลังคาสีสด เด็กเต้นฝ่าฝนอย่างสนุก ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้น นอกจากเด็กหญิงชื่อยูมิ ที่เชื่อในเวทมนต์เสมอมา บทที่ 2 การค้นพบของยูมิ ยูมิเป็นเด็กช่างสำรวจ เธอใส่ถุงเท้าคนละสี พกแป้ใส่กลิตเตอร์ และเชื่อว่าเมฆซ่อนความลับ เช้าวันที่ 1 มิถุนายน ขณะไล่ผีเสื้อใกล้หอระฆัง เธอสังเกตเห็นบางอย่างแปลก เมฆกลายเป็นสายไหม เสียงทรัมเป็ต และลูกโป่งรูปม้าหมุนก็ลอยลงมายังจัตุรัสกลางเมือง ป้ายเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่คาร์นิวัลสายรุ้ง งานเฉลิมฉลองของเด็กทั่วโลก เด็กๆเมเปิลเวิลด์วิ่งมาดูตาโต และทันใดนั้น บันไดสายรุ้งก็คลี่ลงมาจากท้องฟ้า ยูมิกระพริบตา ปีนกันเถอะ บทที่ 3 คาร์นิวัลมหัศจรรย์ พอถึงยอดบันได เด็กๆก็เข้าสู่ดินแดนลอยฟ้าสุดมหัศจรรย์ มีป่าลูกอมเจลลี่ที่สัตว์ร้องเพลง แทมโพลีนมัชเมลโล่กระโดดถึงก้อนเมฆ รถไฟเหาะเสียงหัวเราะ แผงขนมที่ป๊อปคอร์นกลายเป็นรูปสัตว์ แต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือเด็กจากทั่วโลกมาเล่นกัน จากบราซิล ไทย อียิปต์ นอร์เวย์ เคนยา ญี่ปุ่น ทุกคนร้องเพลง เต้นรำ เล่นเกม ไม่มีใครสนใจภาษา หน้าตา ทุกคนสื่อด้วยภาษาแห่งความสุข บทที่ 4 ภารกิจแห่งสามัคคี กลางคาร์นิวัลมีเต็นท์ใหญ่ ชื่อเต็นท์แห่งความกลมเกลียว นางฟ้าร่าเริงชื่อฟลิกเกอร์ บินเหนือเวทีที่ทำจากดาว ยินดีต้อนรับเด็กๆ ฟลิกเกอร์กล่าว ปีนี้เราจะมีบททดสอบด้วย เด็กทุกคนตั้งใจฟัง เพื่อปลุกพลังแห่งหัวใจเอเวอร์จอยที่คงคาร์นิวัลให้มีชีวิตอยู่ พวกเธอต้องร่วมกันทำภารกิจสามประสาน เสียงเฮลั่น ภารกิจคือ ปริศนาหลายชิ้น แผนที่โลกจากชิ้นส่วนเสียงหัวเราะ ระบำกลงต่างวัฒนธรรม รวมจังหวะจากทั่วโลก นิทานไร้พรมแดน แต่งร่วมกันจากทุกเด็ก ยูมิถูกเลือกเป็นผู้นำ หัวใจประกายแสง บทที่ 5 ปริศนาแห่งโลก ด่านแรกคือแผนที่ยักษ์ มีชิ้นแปลกมาก บางอันเหมือนหมวก กล้วย หรือโน้ตดนตรี ต้องแบ่งปันและฟังกันจึงจะสำเร็จ ฟลิกเกอร์บอก เด็กๆจากหลายชาติจับคู่กัน เมื่อหัวเราะร่วมกัน ชิ้นส่วนจะเปล่งแสงและเข้าที่เอง ไม่นานแผนที่โลกก็ส่องประกายตรงหน้า เราทำได้ ด้วยกัน เด็กคนหนึ่งกระซิบ บทที่ 6 ระบำกลองต่างวัฒนธรรม ต่อไปคือการรวมจังหวะ มีทั้งบอนโก้ ทาปลา ไทโกะ ดีเจมเบ้ เสียงแรกฟังดูไม่เข้ากัน แต่ยูมิเสนอให้ฟังกันก่อน ค่อยๆ จังหวะทุกชาติก็ประสานกัน นักเต้นหลากวัฒนธรรมหมุนและกระโดดพร้อม แม้แต่ท้องฟ้าก็สั่นสะเทือนด้วยจังหวะ บทที่ 7 นิทานไร้พรมแดน ด่านสุดท้ายไม่มีใครรู้จะเริ่มยังไง เด็กเปรูคนหนึ่งพูดว่า พูดคนละประโยคสิ จึงเริ่มขึ้น มังกรเตะฟุตบอลหมีขั้วลวกวาดรุ้ง เต่าบอกเวลา ทุกคนแต่งต่อ เสียงหัวเราะลั่นกว่าฟ้าร้อง สุดท้ายนิทานกลายเป็นม้วนสว่างลอยขึ้นฟ้า บทที่ 8 หัวใจเอเวอร์จอย เมื่อม้วนถึงเมฆ หัวใจเอเวอร์จอยก็ปรากฏ คือคริสตัลที่เต้นจังหวะแห่งความสุข เพราะพวกเธอสร้างร่วมกัน ฟลิกเกอร์กล่าว โลกจึงระลึกได้ว่า วัยเด็กคือเวทมนต์ร่วมกันของเรา คานิวัลเปล่งแสงยิ่งกว่าดาวตก ตอนกลับเด็กๆทุกคนได้ลูกแก้วแสงยิ้ม คือลูกกลมเรืองแสงเมื่อเรายิ้ม บทที่ 9 การกลับมาและการเปลี่ยนแปลง ยูมิกลับถึงเมเปิลเวิลด์เห็นว่าเมืองเปลี่ยนแปลง เด็กเปิดใจหาเพื่อนใหม่ เรียนรู้ภาษาใหม่ และเต้นตามจังหวะจากดินแดนไกล ทุกวันที่ 1 มิถุนายน โคมรูปบอลลูนสายรุ้งจะลอยเหนือเมือง แม้คานิวัลจะย้ายที่ไปทุกปี แต่มันก็ยังคงอยู่ในใจพวกเขาเสมอ จบบริบูรณ์